สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro นะคะ คลิปนี้กลับมาแล้วเปิดไพ่ทายดวงสำหรับดวงรายเดือนประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ คลิปนี้เริ่มต้นกันด้วยชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ก่อนอื่นต้องขอกล่าวคำว่าสุขสันต์วันเกิดนะคะ ชาวราศีพิจิกทุกๆท่าน และผู้ที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนทุกๆท่านนะคะ ส้มมาขออวยพรให้ทุกๆท่านทุกๆคน มีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง คิดหวังสิ่งใดให้เจริญก้าวหน้า คิดหวังสิ่งใดให้สมหวังดังใจทุกประการ รวยรวยรวย การเงินสำเร็จความรักสมหวัง การงานเจริญก้าวหน้า ไม่เจ็บไม่จนมีแต่คนรักใคร่มีแต่คนเมตตานะคะ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าดวงการเงิน ดวงการงาน ความรักและสุขภาพของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกในเดือนพฤศจิกายนเดือนเกิดของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็ คนราศีพิจิกดูได้ ลัคนาพิจิกก็ดูได้ ใช้หลักเกณฑ์การแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ใช้การผูกลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ คนราศีพิจิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวม ไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตาม หากชื่นชอบอย่าลืมกดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจ สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ค่ะ ราคาเริ่มต้น สาม คำถามทั่วไป ห้าสิบเก้า บาท ห้า คำถาม เก้าสิบเก้า บาท เน้นเฉพาะความรัก สาม คำถาม เก้าสิบเก้า บาท ห้า คำถาม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทค่ะ กติกาง่ายๆ ทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ พิมพ์ภาษาไทย จากนั้น โอนเงินส่งสลิปแล้วพิมพ์คำถามที่อยากทราบ เรียงลำดับมาเป็นข้อได้เลย สำหรับเดือนเกิดของคนราศีพิจิกใครอยากจุดเทียนเสริมดวงเดี๋ยวคอยติดตามนะคะ จะมาบอกเนาะจุดเดือนละครั้ง แต่สำหรับเดือนนี้ตุลาคมก็อีกรอบหนึ่งวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม และต้นเดือนหน้าส่งดาวพฤหัสบดีนะคะ วันที่ แปด พฤศจิกายนชุดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เดี๋ยวจะมาประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งนะคะ คนราศีพิจิก ลัคนาพิจิก เดือนนี้เป็นเดือนเกิดซึ่งมีผลการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ไพ่ The Tower บอกเลยว่าสิ่งใดที่ไม่ใช่จะออกไปจากชีวิตค่ะ จะมีแรงสั่นสะเทือน จะมีการสั่นคลอน ถ้าไหว ถ้าหนักแน่นก็ยังไปต่อได้ แต่ถ้าสิ่งสิ่งนั้นมันไม่ใช่จริงๆ แล้วเราก็ไม่หนักแน่นพอ ถึงเวลาเปลี่ยนแปลงโยกย้าย จะย้ายบ้าน จะย้ายหอ จะย้ายที่ทำงาน บางคนตัดสินใจลาออกงานกระทันหัน บางคนถูกเลิกจ้างแบบฟ้าผ่าสายฟ้าแลบ แล้วมันมากับไพ่เก้าไม้เท้า เก้าไม้เท้าเนี่ย เบื่อ หน่าย ท้อ เซ็ง ล้า อยากลาออก ชีวิตหน้าที่การงานไม่มีความสุข ไม่มีความเจริญก้าวหน้า เติบโตช้า ภาระงานหนักและหักโหมมาก เบื่อทั้งคน เบื่อทั้งงาน เบื่อทั้งการที่มันไม่ก้าวหน้าไปไหนสักที เพราะฉะนั้นเนี่ย การหางานใหม่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย อาจจะมีเรื่องของเขี้ยวลากดินอยู่พอสมควร การไม่ยอมอารุ่มอร่วยให้กัน แต่ส้มมาเชื่อว่าถ้าคุณวางแผนดีๆนะ วางแผนดีๆค่ะ The Sun น่ะมันจะมีหนทาง มันจะมีแสงสว่าง มันจะมีทางออก สู้ไหม เชื่อใจในตัวเองหรือเปล่า มีความหวังไหม ถ้าคุณเชื่อใจตัวเอง ศรัทธาในตัวเอง แล้วมีความหวังอยู่เสมอๆ ส้มมะบอกเลยว่ายังไงก็สำเร็จ แต่ถ้าใครที่ยังอดทนได้ ยังไหวอยู่ก็อดทนรอคอยเวลาและโอกาสไปก่อน อาจจะลองหางานที่ใหม่เผื่อไว้ แต่มันอาจจะยังไม่ได้เร็วๆนี้ เพราะว่าสี่ดาบเนี่ยอาจจะถูกเลื่อนสัมภาษณ์ ถูกเลื่อนนัด หรือล่าช้าออกไปนะคะ ไพ่ประจำตัวเป็นไพ่ The Emperor ส้มมะเชื่อแหละ คุณกล้าคิด คุณกล้าตัดสินใจ แล้วคนราศีพิจิกมีวุฒิความเป็นผู้นำอยู่สูง จงใช้ความกล้าได้กล้าเสียให้เป็นประโยชน์ จงใช้วุฒิความเป็นผู้นำให้เป็นประโยชน์ ถ้าคุณอยากจะไปต่อในองค์กรนี้ คุณก็มีโอกาส คุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นั่งบัลลังก์ตั่งทอง แต่ถ้าคุณรู้สึกว่า มันไม่ไหวแล้ว แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้ว มันไม่ไหวแล้วจริงๆแม่หมอ อยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะไป อยากจะลาออกได้เลย ไปได้เลยทันที ส่วนคนที่คิดจะทำธุรกิจส่วนตัว อยากขยับขยายช่วงนี้ยังไม่แนะนำนะ อย่าหาเรื่องเสียตังค์ The Tower เนี่ยเป็นเรื่องเสียตังค์โดยใช่เหตุ แล้วมากับไพ่ห้าเหรียญได้ไม่คุ้มเสีย อย่าลงทุนเด็ดขาด อย่าคิดจะขยับขยายเด็ดขาด จะเกิดหนี้ศูนย์ จะเกิดหนี้เสีย จะเกิดทุนจม หรือแม้แต่ปล่อยเงินกู้ก็ระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงนะจ๊ะ แล้วช่วงนี้ ใครที่ตกงานล่ะ ตกงานว่างงานสู้ไหมล่ะ ตกงานว่างงานนะการแข่งขันสูง แต่ถ้าคุณทำเต็มที่ ทำให้ดีที่สุด ยังไงคุณก็ได้ เจ็ดไม้เท้าเป็นไพ่ที่เหนื่อย แต่เป็นไพ่ที่ประสบความสำเร็จ ใจสู้หรือเปล่าไหวไหมบอกมา จงกล้าคิดกล้าตัดสินใจ กล้าที่จะลงมือทำ กล้าได้กล้าเสีย ศรัทธาในตัวเอง เชื่อในตัวเอง เราทำได้ นอกนั้นถ้าเป็นเรื่องของความรัก คนไม่ใช่บายบาย ใครไม่ใช่บายบายออกไปจากชีวิตแน่นอน การทะเลาะกันครั้งใหญ่อยู่ดีๆเทกันเฉยเลย อยู่ดีๆทะเลาะกันปุบปับรับโชคบ้านแตก ไพ่ The Tower เป็นไพ่บ้านแตก คนที่ไม่ใช่ยังไงก็ต้องเลิกราหย่าร้างนะจ๊ะ แต่เลิกรากันไปกับคนที่มันไม่ใช่ มันก็มีคนใหม่รออยู่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นคนมีคู่ไพ่บ้านแตกเด่นชัดมาก อารมณ์อร่อยกันได้ไหม ใจเย็นได้ไหม หรือว่าไม่ไหวแล้วอาจารย์แบกรับมานานแล้วอดทนมานานแล้วหนูต้องระเบิดมันออกมาโอเคตามนั้นระเบิดแล้วยังไงต่อระเบิดแล้วก็บ๊ายบายบ้านใครบ้านมันนะโอเคจบ แต่ถ้าเราแยกห้องกันอยู่ก่อนไหมถือเคล็ดแยกกันนอนอยู่คนละที่อยู่กันคนละห้องแบบนั้นก็ได้ถ้ายังไม่อยากเลิก แต่ในกรณีคนโสดสิเลิศ ต่างชาติต่างภาษาโดดเด่นตำรวจทหารข้าราชการคนมีสีผู้มีอำนาจโดดเด่น คนราศีพิจิกที่โสดคบคนอายุมากกว่าจะปังมากๆมีเกณฑ์ได้คู่อุปถัมภ์นะ The Emperor คู่อุปถัมภ์ค้ำชูเพศชายก็ได้เพศหญิงก็ได้อุปถัมภ์ค้ำชูแต่คนคนนี้อาจจะมีตำหนินะ อาจจะผ่านการชีวิตมีการแต่งงานมาละผ่านการแต่งงานมาละหรือเป็นคนที่เป็นพ่อม่ายลูกติดหรือเป็นแม่ม่ายลูกติดไม่ซีเรียสรับได้ไหมรับได้ก็เปิดใจได้เลย ช่วงนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุด มันเป็นเรื่องของความเหนื่อยมันเป็นเรื่องของพลังงานลบๆอะช่วงเนี้ย เอาตัวเองออกไปลันลาหน่อยไหม หรือถ้าไม่อยากลันลาปิดประตู ปิดประตูไม่ต้องวุ่นวายกับใครไม่ต้องข้องเกี่ยวกับใครอยู่เงียบๆคนเดียว นอนโง่ๆมองเพดาน ชีวิตอาจจะมีความสุขมากขึ้นหรือตัด ปิดหูปิดตา แล้วก็ปิดปาก ความนิ่งความเงียบมันอาจจะทำให้จิตใจเราสงบขึ้น และถ้าพูดถึงเรื่องของการเงินพูดไปแล้วการลงทุนทุกกรณีมีความเสี่ยงแต่อีกประการหนึ่งนะ คนราศีพิจิกเป็นคนเก่ง คุณสามารถที่จะสร้างฐานะที่เป็นปึกแผ่นได้ด้วยตัวเองวางแผนทางการเงินดีๆจะทำอะไรวางแผนให้มันรอบคอบรัดกุม รายจ่ายอะไรที่รอเราอยู่จำเป็นต้องจ่ายจำเป็นต้องใช้ตังค์วางแผนดีๆเราต้องรู้เดือนนี้จ่ายอะไรบ้างเดือนหน้าจ่ายอะไรบ้างวางแผนดีๆแต่มันก็มีวายให้มีเรื่องเสียตังค์นะเพราะว่า บ้านเสียต้องซ่อม รถเสียต้องซ่อมมือถืออุปกรณ์ไฟฟ้าหม้อหุงข้าวเตาแก๊สเสียได้ซ่อมเสียเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะเปลี่ยนแบตเตอรี่รถยนต์หรือว่าเดินสายไฟหลอดไฟ หรือว่าจะหน้าหนาวละเครื่องทำน้ำอุ่นอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ศูนย์เสียเสียเงินอะเสียเงินซ่อมหรือเสียเงินซื้อใหม่นะจ๊ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพ คนราศีพิจิกอะพักผ่อนให้เพียงพออย่างแรกเลยนะปัญหาสายตาและการมองเห็นอยู่กับจอคอมพิวเตอร์นานๆมากๆออกแดดแสงสว่างจ้าใส่แว่นกันแดดบ้างหรือใส่แว่นกรองแสงบ้างเกี่ยวกับปัญหาสายตาและการมองเห็นอย่างที่สองเส้นเลือดในสมองอย่างที่สามโรคที่เกี่ยวข้องกับหัวใจและอย่างที่สี่ The Tower ระวังฟืนไฟและความร้อนนะคะไฟช็อตไฟดูดไฟไหม้น้ำร้อนลวก ให้ระมัดระวังพวกนี้ให้ดี มันจะเป็นอุบัติเหตุที่เรารู้สึกว่าอุ้ยหงุดหงิดกับตัวเองโมโหกับตัวเอง มันอาจจะเกิดจากความประมาทของเราก็ได้ มันอาจจะเกิดจากความใจร้อนก็ได้ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวัง เหนื่อยหนักก็พักบ้าง ช่วงนี้มันอาจจะมีอะไรที่อาจจะถูกเลื่อน หรืออาจจะถูกล่าช้าไปบ้าง ใช้เวลาของการถูกเลื่อนถูกล่าช้านี้เตรียมตัวให้พร้อม หยุดคิดพิจารณา ทบทวนตัวเอง เป็นการรีสตาร์ทชาร์จแบตเตอรี่ให้กับตัวเอง ขอพรพระพิฆเนศ ขอพรรัชกาลที่ห้า หรือใครมีกุมาร ขอพรกุมารได้นะ เด็กให้โชคนะ ทำบุญกับคนขอทาน ทำบุญกับคนเร่ร่อนจรจัด หรือจะทำบุญที่เกี่ยวกับระบบไฟฟ้า ทำบุญกับแสงสว่างเป็นการเสริมดวงก็ได้ จำไว้เลยว่าอย่าเสียใจอะไรที่มันไม่ใช่ออกจากชีวิตเราไปนั่นคือดีที่สุด เป็นกำลังใจให้เสมอ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ด้วย หากสนใจดูดวงส่วนตัวทักแชท Facebook Somma พยากรณ์ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ